สามวิธีการนะครับที่จะทำให้คุณนั้นสามารถสร้างเงินล้านจากเงินต้นทุนต่ำๆได้ง่ายๆนะครับ วิธีที่หนึ่งครับคือการที่คุณเริ่มเข้าไปหาวิธีการว่ามีวิธีการไหนบ้างที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างเงินได้นะครับโดยที่ใช้ต้นทุนแบบต่ำๆนะครับเช่นการที่เราไปลงบิตคอยน์หรือการที่เราไปลงทุนในหุ้นต่างๆนะครับหรือการที่เรานั้นไปลงเล่นในเกม เอ็น เอฟ ที ต่างๆนะครับ หรือการที่คุณนั้นไปเข้าไปเรียนรู้เรื่องการขายออนไลน์ต่างๆนั่นเองนะครับว่ามีวิธีการไหนบ้างคุณก็จดมันออกมานะครับแล้วก็ข้อที่สองครับคือการที่คุณเข้าไปเรียนรู้จากคนที่ทำสิ่งนั้นสำเร็จนะครับว่าเขามีวิธีการอย่างไรนะครับเขาถึงสามารถสร้างเงินตรงนั้นได้นะครับข้อที่สามครับคือการที่คุณนั้นเข้าไปเรียนรู้กับเขาหรือการที่เรานั้นเข้าไปเรียนรู้กับคนที่เขาผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมานะครับให้เขามาเป็น mentor หรือเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับก็จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมครูไดครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ